นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ได้อะไรเต็มเลยเนี่ย ฝากพ่อไหมเนี่ย ไปเร็ว ไป รถขวางเขาอยู่ โอ้ ขอบคุณครับ ไป ไปแล้วลูกไปขึ้นรถครับ นี่พระราชานาที อุ้ยขนมหล่น ครับ โอเค ตอนนี้นาทีกลับจากโรงเรียนแล้ว นาทีได้อะไรมาบ้างครับ โชว์หน่อยครับ
อันนี้ก็
ขนมรูปอะไร
นี้
โอ้มีอะไรบ้างอันนี้ ขนมรูปอะไรครับอันนี้
ขนมตอโตที่
สตรอเบอรี่ มีต้นอะไรบ้าง มีต้นอะไรด้วย
ไม่ต้องคิดว่า
มีต้นคริสต์มาสด้วย
อันนี้มีอันนี้
อันนี้อะไร
มีโออมดม โออมนะ
ยูปี้
ไม่ ไม่ไม่
ยูปี้คือ
ไม่ไม่เป็น
มันเป็น
ไม่เป็นเป็นจะไอ้ที่
แม่แหม่ม ให้ยูปี้ อันนี้ใครให้
ไม่ไม่เป็น
คุณครูแม่ไหม แม่ไหมแม่ไหมเหมือนกัน โอเค อันนี้ใครให้
ไม่เป็น
แม่ไหม ไม่เมื่อกี้เนี่ยพอเห็นอยู่ คุณครูแม่ไหมให้ ตามสัญญาไง
ไม่เป็น
แม่แหม่มเหรอ เอาแม่แหม่มกับแม่แหม่มนี่อะไร
แม่แบบแบบไอ้มา
อ๋อ แม่แหม่มให้มา โอเค อันนี้คืออมยิ้ม
แม่ แม่จีจะจีดมยิ้ม
จุ๊บจุ๊บ อมยิ้ม จะกินอมยิ้มก่อนเหรอ
เราก็แกดมยิ้มให้หน่อย
แกอมยิ้มให้หน่อย โห อุ้ย
เกะหมดนะ
หล่นเลย
แม่จีเกะ
เอาเก็บเร็ว
เกะปุ๊บ
เออแล้วอีกอย่างนึง
เกะเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้ถามเลยนี่อะไร นี่คืออะไร อะไรครับ
อะไรคุณครูใส่หมวก
คุณครูใส่หมวก ใครเป็นคนทำ
คุณครู
คุณครูทำให้เหรอครับ
คุณครูทำไอ้ว่าแกหน่อย
แล้วแล้ว แล้วนาทีต่อแถวรับหมวกหรือเปล่า
เราเดี๋ยวละหมวกครับ
ต่อแถวรับหมวกด้วย แล้วขอบคุณครับไหม
ขอบคุณครับครับเธอ
อ๋อเหรอ โอ้ เดี๋ยวพ่อแกะให้นะครับ นี่ อมยิ้มก่อนเลย ของฟันผุด้วย เพิ่งไปทำฟันฮีโร่มาเนี่ย ฟันผุเนี่ย ยิ้มให้หน่อย ให้ดูหน่อย นี่เห็นไหมครับ ฟันผุต้องไปทำฟัน นี่เด็กๆคนไหนกินของหวานกินลูกอม ควรบ้วนปากหรือแปรงฟันด้วยนะครับ ใช่ไหมครับน้องที ใช่ไหมครับ ใช่ครับ อืม นาทีกินอมยิ้ม ลูกอม เอ้ยเขาเรียกว่าอมยิ้ม แล้วก็ยุปปี้ นี่แล้วก็เรียกไม้ดี้
ลูกอมยิ้มอร่อย
นี่ ก็เป็นดอกไม้ด้วยนาทีได้มา
อมยิ้มอร่อย
อะไรนะครับ
อมยิ้มอร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ โอ้ เก่งมากครับ หล่อจังเลยเนี่ย นี่แข้ง อะไร Congratulation ยินดีเหรอ ยินดีด้วย ยินดี ที่จบแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ใส่เหมือนจบเรียนเลยอะยังเหลืออีกตั้งปีนึง อยู่กับครูแหม่มครูใหม่อีกปีนึงเราอะ โอ้เก่งจังเลย หล่อมากเลยนี่เลอะมาเลยวันนี้ เพราะว่ากินไอติมครับวันนี้ วันนี้กินไอติมกี่อันครับ
จิต จิต ต่อต่อนี้
สองอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งอันครับ หนึ่งอัน
และจียิงต่อต่ออัน
สองอันเหรอครับ สีอะไรไอติมสีอะไร
จีจีดำ
สีดำ โอ้
จีจีดำ
มันรสอะไรอ่ะรสโกโก้หรือเปล่า
มามารู้ตัวโก้
อ๋อ แล้วก็รสอะไรอีก
อืมแล้วดูโอตาดอรี่
รสสตรอเบอรี่ด้วย
รถบนเอารถตาดอรี่แย่
อ๋อ เพื่อนเอารสสตรอเบอรี่แย่ง แล้วทีให้หรือเปล่าล่ะ
แม่
ให้ไหม
ไม่ ไม่ไอ้ไอ้แม่จีเอาอันนี้มา
เหรอ
แม่จีจีบัวบัวตาแกเร็ว
แกล้งเหรอ แกล้งยังไง แกล้งยังไง จำได้เปล่าเพื่อนแกล้งยังไง หืม แกล้งยังไง <laughs> เฮ้ย เบบีนธี
มากินอันนี้
ได้ พ่อซื้อขนมมาให้นธีด้วยครับ สองอัน
มาจีจีจีดูดูอันนี้นี่
เออ วันนี้นะครับนธีเลิก่เรียน
นี
โอ้โห เพิ่งจะไปเรียนสองวันป่วยมาตั้งอาทิตย์หนึ่ง ไข้เสร็จแล้วก็ป่วยเป็นหวัดต่ออีก โอ้ย เด็กๆกันเนาะ ป่วยเป็นเรื่องธรรมดา ขนาดผู้ใหญ่ยังป่วยเลย ช่วงนี้อากาศฝุ่นเยอะด้วย ใช่ไหมครับนธี ต้องใส่แมสกันด้วยนะครับ
ว่า
นธีเพิ่งถอดแมสเนี่ย
บ่ตอบได้อะไร
พ่อใส่ชุดทหารครับ
บ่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 เป็นอะไร
พ่อแปะอะไรครับ พ่อก็ใส่เครื่องหมายไงครับลูก ครับ เออ เดี๋ยวนธีกินขนมก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวเลอะครับ เลอะอยู่แล้วแหละ กินไอติมมา <laughs> เดี๋ยวทีใส่ชุดธรรมดาอยู่บ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านธีจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นติดตามน้องนธีด้วยนะครับ ช่องน้องนธี family สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยครับ ทีสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับหน่อยครับ สวัสดีครับยังไง ว้าย นักเรียนสวัสดีครับเป็นหรือเปล่า สวัสดีครับ เอาเร็วๆ เร็วๆพ่อจะกดปิดแล้ว สวัสดีครับ แหม วันนี้วันนี้ไม่ทำครับผม ไม่เป็นไร บายบาย บายบายได้ไหม บายบายก็ไม่ได้ <laughs> โอ้บายบายแล้ว บายบายแล้ว บายบายแล้ว จุ๊บจุ๊บ